คันนี้นะคะเป็นรถ Civic FB 1.8 นะคะทุกคน กระจังหน้า H แดงนะคะ และรถสีขาว โอ้โหแบบเห็นแล้วใจละลายนะคะ คันนี้มาดูกันนะคะ ได้ชุดแต่งแบบเดิมเลยนะ เดิมเลยนะ เป็นล้อโมดูโลนะคะ เดิมศูนย์เลยนะคะ พร้อมยาง Bridgestone นะคะ Turanza มาให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์อีก 2 ตำแหน่งนะคะ มาเปิดดูกันนะคะ ว่าห้องสัมภาระของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะคันนี้ก็เป็นรถ 4 ประตูนะคะ เรื่องความกว้างนะพลอยว่ากว้างกำลังดี เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ หนังแท้ๆนุ่มๆนะคะ คันนี้นะคะได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ของ Honda เขาก็จะมี Cruise Control นะคะ อยู่ที่ฝั่งขวาแบบนี้ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ และที่นี่เรามีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง 999 บาททุกคันเลยนะคะ วันนี้ค่ะขอพาดูรถแบบว่าที่สวยนะคะ แล้วก็ฮิตมาก ๆ เลยนะสำหรับวัยรุ่นสาย H Honda นะคะ คันนี้เป็น Civic FB นะคะ Modulo ด้วย 1.8 ปี 2014 นะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 7,999 บาทเท่านั้นนะคะ ใครรายได้พอดีกำลังดีนะคะ หรือใครอยากกู้ร่วมก็ได้มาเถอะนะคะ เตรียมเอกสารให้ครบนะคะ เดี๋ยวจะช่วยดูแลให้ทุกอย่างเลยนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ คันนี้นะคะเป็นรถ Civic FB 1.8 นะคะทุกคน กระจังหน้า H แดงนะคะ และรถสีขาว โอ้โหแบบเห็นแล้วใจละลายนะคะ ใคร test แบบนี้นะคะพลอยบอกเลยว่าใจละลายแน่ๆนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะด้านหน้ากระจังนะคะ ก็จะเป็นลายเส้นโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ และไฟ LED ด้านล่างด้วยค่ะ คันนี้มาดูกันนะคะ ได้ชุดแต่งแบบเดิมเลยนะ เดิมเลยนะ เป็นล้อโมดูโลนะคะ เดิมศูนย์เลยนะคะ พร้อมยาง Bridgestone นะคะ Turanza มาให้ด้วยนะคะ ให้ได้ใช้งานกันอีกยาวๆ พร้อมคุณภาพดีๆนะคะ ในการเดินทางนะคะ ด้านข้างคันนี้ค่ะ ได้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยว LED ในตัวด้วยนะคะ ให้ดูสเกิร์ตด้านข้าง นี่นะคะ ชุดแต่งโมดูโลนะคะของเขาเดิมเลยนะคะ จากศูนย์แบบนี้นะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็ตรงรุ่นเลยนะคะ ให้ดูว่าเรามีฟอนต์ Civic มี H แดง มีโมดูโล 1.8 นะคะ มาพร้อมกับนี่เซ็นเซอร์อีก 2 ตำแหน่งนะคะ มาเปิดดูกันนะคะ ว่าห้องสัมภาระของเขาเป็นยังไงกันบ้าง ดูพร้อมๆพลอยเนี่ยเลยค่ะ มานะคะ นี่นะคะ เปิดท้ายมาดูกันนะคะ ว้าวนะคะ คันนี้ก็เป็นรถ 4 ประตูนะคะ เรื่องความกว้างนะพลอยว่ากว้างกำลังดีนะคะ รถก็แบบไม่ได้แบบว่ามีแบบพื้นที่น้อยนะ เอาเป็นว่าพื้นที่กำลังดีแล้วกัน <laughs> นะคะ มีแผ่นรองยาง Civic ตรงรุ่นนะคะ ยางอะไหล่แม่แรงใส่ไว้ให้แล้วด้านล่างนะจ๊ะ รถสะอาดสะอ้านมากไร้กลิ่นอับค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่านะ สำหรับภายในนะคะของคันนี้ นี่ สวยมาก สวยมาก เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ หนังแท้ๆนุ่มๆนะคะ คือสัมผัสนุ่มมากๆอ่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยดีกว่านะ คันนี้นะคะได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า เพื่อนๆสามารถปรับได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่เลื่อนไปด้านหลังเลย ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ของ Honda เขาก็จะมี Cruise Control นะคะ อยู่ที่ฝั่งขวาแบบนี้ สามารถเซตนะคะ RES นะคะ and cancel and then set the one again คือสามารถแบบว่า ปรับเซตนะคะ ล็อกความเร็วให้เราได้ขับขี่กันแบบสะดวกสบายยิ่งขึ้น พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังแบบนี้ รับสายวางสายได้นะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ตรงกลางของเขานะคะ ไม่เน้นจอจ้านะคะ เน้นความคลาสสิก กดปุ่ม FM AM CD AUX คือแบบ ทำมาแข็งแรงมากอะทุกคนนะคะ ปรับ volume ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ได้แอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ ปรับ temperature แรงลมทิศทางเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ช่องเสียบสาย AUX อยู่ตรงนี้นะคะ และนี่ก็คือ Modulo แท้ๆเดิมๆ ติดรถมาให้มี number มาให้ด้วยเห็นไหมคะ serial number นะคะ ช่องเสียบสาย AUX อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ Power outlet อยู่ตรงนี้นะคะ Book Service ยังติดรถมาให้ด้วย ว้าวมากๆ คันนี้นะ ที่วางแก้วคือสวยๆ ตามสไตล์ของ Civic FB เลย ไหนใครตามหาอยู่ยกมือขึ้นนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2014 ราคาพิเศษเพียง 459,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง 7,999 บาททุกคนนะคะ ถ้าอยากได้แล้วรออะไรอยู่นะจ๊ะ รีบเถอะรีบมาเป็นเจ้าของกันนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ที่นี่เรามีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียม ให้ชมและเป็นเจ้าของง่ายๆ เพียง 999 บาท บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ